สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ คงไม่ เกินไปถ้าจะพูดว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าเกิดขึ้น สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยนะ จะเป็นการเลือกตั้งที่ถือว่าเป็นการตัดสินอนาคตของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ คนที่เป็นการเมือง แล้วเข้าใจรายละเอียดเนี่ยก็จะรู้ว่า มันเป็นการต่อสู้กันระหว่างสองฝั่ง คือฝั่งอนุรักษ์นิยมที่ต้องการให้ประเทศไทยเป็นอย่างที่มันเป็น คือมีกษัตริย์อยู่เหนืออำนาจทุกอย่างมีกองทัพ ซึ่งคอยรับใช้ปกป้อง และกันไม่ให้ทุกอย่างนั้นเข้าไป เรียกว่าไปตีกินนะ หรือเข้าไป บ่อนเซาะทำลาย นะความเป็นอยู่ ของประเทศไทยในสภาพที่กษัตริย์เป็นเจ้าของ เป็นราชอาณาจักร แล้วกษัตริย์นะมีเครือข่ายผลประโยชน์ต่างๆมีเครือข่ายที่บังคับบัญชาใช้งานใช้การอย่างมองตารู้ใจเนี่ย ที่สร้างไว้ตั้งแต่รัชกาลที่เก้าเนี่ย เป็นตัวคอยค้ำพยุง มีกลไกราชการมีพรรคการเมืองซึ่งวันนี้มันชัดมาก พรรคเพื่อไทย ก็จะแสดงตัวชัดเจนยิ่งขึ้นว่าเป็นพรรคพิทักษ์จักรี และวันนี้กำลังแย่งกันระหว่างภูมิใจไทย กับเพื่อไทย ซึ่งเกมนี้สนุกนะยังไม่จบง่ายๆ แต่บทสรุปมันก็คือท้ายที่สุดสองพรรคนี่มันก็จับมือกัน นะครับ ยกเว้นเสียแต่ว่า พรรคเพื่อไทยได้คะแนนนะสามารถจะเป็นรัฐบาลพรรคเดียวเนี่ยเป็นไปได้จะไม่เอา เพราะว่าก็มีเรื่องเจ็บช้ำน้ำใจกันมายาวนานนะ แต่วันนี้นะเล่นขบเล่นเหลี่ยมกันภายในนี้ก็ไม่ธรรมดานะ ทางคุณทักษิณนี่ วันนี้ลูกสาวนะ ก็เริ่มจะเล่นเกมเป็นความมั่นใจมานะ นะ แล้วก็เป็นที่มาที่ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าอยากจะเตือนพรรคประชาชนนิดหนึ่ง เรื่อง ทีท่า นะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาจะต้องพยายามเป็นอันดับหนึ่งให้ได้ ทีนี้โจทย์เขาง่ายกว่าพรรคประชาชนเยอะเพราะว่าถ้าได้เป็นอันดับสอง แล้วอันดับหนึ่งเนี่ย นะ ยังไงก็แล้วแต่หนึ่งสองรวมกันเนี่ย มันก็คงจะไม่ถึงขนาดว่าจะได้เป็นรัฐบาลเลยอะ อาจจะใกล้เคียงอะไรเงี้ย ซึ่งเขาต้องมีพรรคอื่น แล้วทีนี้สมการตัวนี้มันขึ้นอยู่กับว่า พรรคอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นหนึ่งหรือเป็นสองเป็นสามเนี่ยได้เหมือนกันเนี่ย คือพรรคประชาชนเนี่ย ถ้าพรรคประชาชนไม่ถึงสองร้อยห้าสิบเขาก็หวานคอแรงก็คือจับมือกัน ระหว่างเพื่อไทยกับ ภูมิใจไทยรับใช้เจ้าสารผลประโยชน์ให้เจ้าแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันตกลงกัน ใครได้มากได้น้อยก็ว่ากันตาม คะแนนเสียง พรรคประชาชนนี้ไม่มีทางเลือกอะ ถ้าอยากจะอยู่ในอำนาจต้องชนะการเลือกตั้งให้ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด นะให้ได้เกินสองร้อยห้าสิบซึ่งผมให้โจทย์ไปว่าพลเมืองสามร้อย plus ประชาชนต้องช่วยกันดันให้ได้สามร้อยให้ได้ที่ต้องใช้คำว่าพลเมืองสามร้อย plus เพราะว่าลำพัง พรรคประชาชนสู้อย่างเดียวเนี่ยลำบาก ลำบากถ้าประชาชนไม่ช่วยกันนะ เลือกตั้งอบจเนี่ยมันปรากฏชัดเจนเลยว่าแพ้เขานะ จะคิดอย่างไงพูดอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย ดีไม่พอ รัฐบาลเนี่ย นะที่มันอยู่หน้ากันนะตระบัดสัตย์แล้วผลงานก็ไม่มีนะ ช่องโหว่เต็มไปหมดเลยนะ แต่อบจสู้เขายังไม่ได้แล้วเลือกตั้งใหญ่ก็อย่าได้คิดว่ามันจะเกิด ปาฏิหาริย์หรือว่าอะไรที่มันนะเป็นดังที่เราคิดได้เพราะมันไม่ใช่ ทิศทางที่ไปทางเดียวการเมืองเป็นพลวัต ตัวแปรจากรอบด้านเนี่ยมันจะเข้ามา แล้วยิ่งเพื่อไทยกับภูมิใจไทยนะโดยเฉพาะภูมิใจไทยเนี่ย ขยายไปรุกคืบไปกินนะพรรคอื่นๆเนี่ยสองพรรคดีไม่ดีมันจะไปรวบพรรคอื่นมานะ พรรคที่เราเห็นกันเนี่ยดีไม่ดีกระจัดกระจายเนี่ย มันจะเป็นสองพรรคใหญ่ฝั่ง อนุรักษ์นิยม <coughs> นะครับดีไม่ดีพรรคทหารเก่าเนี่ยจะไม่เหลือละ วันนี้ก็ให้ ธรรมนัสนะไป ไปจ้องเอาพรรค ไปตั้งพรรคใหม่นะนั่นก็คือ ไปบีบนะไปสู้เอาเพื่อจะมารวมกับเพื่อไทยแล้วก็ นะจะได้คุมไอ้ อนุทินเนวิน แต่นี่มันเป็นแค่นะการแย่งชิงเพื่อจะจงรักภักดีคือแย่งกันไปกราบนั่นแหละ แล้วก็จะได้ส่งผลประโยชน์ให้ส่งสวยให้ นะแล้วตัวเองก็จะได้อยู่ในอำนาจ แล้วก็อำนาจมันเยอะแยะมันหอมหวนมากในประเทศไทยเนี่ย ทีนี้พรรคที่นะเขาไม่ต้องการเนี่ยก็คือพรรคประชาชนเนี่ย เกมการต่อสู้แบบเดิมๆเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันไม่พอ กระแสมันมีขึ้นมีลง แล้วเล่นกระแสอย่างเดียวเล่นสาระอย่างเดียวเมืองไทยมันไม่พอ นะครับ มันจำเป็นจะต้อง จัดตั้งผมบอกแล้วว่า ก่อนเลือกตั้งเนี่ยพรรคประชาชนจะต้องให้ได้ เสียงของคน สนับสนุนเนี่ยอย่างต่ำที่สุดนะ ต้องเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือให้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีนะแต่ต้องให้ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้มันชัวร์ไปเลย คือได้สามร้อยขึ้นนะ เอาละอาจจะเป็นไปได้ยากแต่เนี่ย ที่ต้องไม่พลาดเลยคือต้องให้ได้สองร้อยห้าสิบ แล้วเมื่อโจทย์คือต้องได้สองร้อยห้าสิบ จึงจำเป็นจะต้องให้แน่ใจว่าเสียงก่อนวันเลือกตั้งนะสองร้อยห้าสิบเป็นอย่างต่ำ จะทำยังไงนี่คือโจทย์เลยนะ ต้องทำแบบวิทยาศาสตร์สมาชิกพรรควันนี้มันควรจะได้เป็นสิบล้านเป็นฐานไว้ก่อน เพื่อให้แน่ใจว่าได้คะแนนเสียง สิบล้านแน่ๆจะทำยังไงให้มันได้สิบล้านก็อย่าไปเก็บแพง นะสมาชิกให้มีหลายระดับ ระดับที่เป็นตลอดชีพก็เปิดสูงไว้เลยนะเป็นแสนก็ว่าไปนะ แต่ระดับที่ชาวบ้านเนี่ยระดับที่สำหรับประชาชนที่ยากจนเนี่ยคุณกำหนดไว้เลยห้าบาทสิบบาทร้อยบาท แค่นั้น นะครับดีไม่ดีให้เขาเป็นตลอดชีพเลยก็ยังได้นะ นะถ้าชาวบ้านเขาไม่มากเนี่ย คุณจะไปเอาอะไรเงินทองมันไม่ต้องเยอะก็ได้ นะจากสมาชิกมันเป็นกุศโลบาย ต้องให้ได้สมาชิกอย่างต่ำต้องสิบล้านนะ นะสิบล้าน แล้วทำไมอ่ะถ้าโจทย์เนี้ยมันคือสิ่งที่ต้องทำก็ทำให้มันได้สิใช่ไหมธนาธรพิธาอะไรยังมีคุณช่อ นะอาจารย์ปิยบุตรก็ดึงกันเข้ามานะคณะก้าวไกลก้าวหน้า พรรคประชาชนจับมือกันสองทาง ที่สำคัญคือต้องไปจัดตั้งเยาวชนแม่บ้านนะทุกอย่างเนี่ย ให้แน่ใจได้ว่าคุณได้ จำนวนเสียงในทุกจังหวัดเนี่ย ต้องให้ได้สสนะ คำนวณรู้ก่อนล่วงหน้าเนี่ยแล้วเล่นกับคุณทักษิณเนี่ยไม่ง่ายอยู่แล้วแล้ววันนี้ภูมิใจไทยมันจะไปตีกิน กวาดเอาที่เหลือมาเป็นศูนย์รวมเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ที่ พรรคประชาชนถ้าไม่ได้คะแนนนะ เต็มที่ชัวร์ๆเนี่ยมีสิทธิ์นะ จะโดนสองพรรคใหญ่ของฝั่งนู้นเนี่ยเขารวมคะแนนแล้วเนี่ย มันใกล้สองร้อยห้าสิบ แล้ว พรรคก้าวหน้าก็จะพรรคประชาชนก็จะไม่ได้เป็นรัฐบาลเหมือนเดิม นั่นพูดซะยืดยืดยาวเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าความจำเป็นของการที่ต้องชนะ นะความยากของการที่ต้องชนะ แต่หัวข้อเนี่ยผมต้องการจะบอกว่าจุดอ่อนที่สำคัญที่พรรคประชาชน จำเป็นต้องตระหนักเลยเนี่ย คือเรื่องทีท่าสสที่ทำตัววิปริตวิปลาสมันมีคดีความนั่นก็หนึ่งนะ ช่องเล็กช่องน้อยเนี่ย เขาเล่นงาน วันนี้แน่นอนที่สุดเขาต้องการจะใช้วาทกรรมเดิมๆนะมาทำลายคือ มันใจร้อนมันเป็นเด็กเมื่อวันซืนไม่มีประสบการณ์ไม่มีผลงาน นะแล้วที่สำคัญคือ เนี่ยหัวใจวันนี้ จุดอ่อนสำคัญเลยคือผมจะเตือนว่า อย่าเล่น กับความ คลั่งชาติความรักชาติทรัมป์ที่ชนะนะระเบิดระเบ้อเนี่ยถล่มทลายเนี่ยผมอยู่อเมริกาเนี่ยผมรู้จับกระแสได้ดีว่า สังคมอเมริกันมันต้องเปลี่ยนเพราะ นะ ความ ไม่มีสามัญสำนึก ของฝั่งเดโมแครต มันน่าเกลียด ถ้ามันถ้ามันจะมี woke นะใช้คำว่า woke เลยนะ คือใจกว้างนะมองต่างชาตินะมองคนด้อยทั้งหลายเนี่ยนะ มาเป็นสาระถะแล้วก็ ให้เต็มที่ ได้ถ้าคุณให้แล้วเนี่ยคุณทำให้ประเทศมันสงบ มันเรียบร้อย มันเป็นระเบียบ มันน่าพออกพอใจน่าภูมิใจ แล้วคุณสามารถจะทำให้เศรษฐกิจมันเฟื่องฟู คือประเทศก็ก้าวหน้ายิ่งใหญ่ร่ำรวยมั่งคั่งแล้วขณะเดียวกันก็เจือจานให้กับผู้คน แต่นี่นอกจากเอาเงินไปเจือจานให้กับผู้คนโดยที่ไม่สามารถสร้างเศรษฐกิจแล้วเนี่ยนะ ยังเอาวาทะเอาวาทกรรมที่ หรือการเมืองแบบนะแบบสกปรกการเมืองแบบสกปรก คือเล่นการเมืองจริงๆจ้องจะทำลายกันทุกอย่าง ไล่ไปไล่มาปรากฏว่าโอ้โหมันเป็นเครือข่ายมันเป็นระบอบมันเป็น deep state นะมันเหมือนกันเลยนะ แต่แต่ที่อเมริกามันยากหน่อยนะเพราะคนอเมริกันไม่เหมือนคนไทยคนอเมริกันมันฉลาดมันรู้ ผมเนี่ยเวลาเห็นความขัดแย้งกันระหว่างนะ อย่างวันนี้ทรัมป์เนี่ยเขาได้ mandate ชัดเจนมาก เสียงมันได้ทุกอย่างเลยไปหมดเลยทั่วประเทศ พวกนั้นมันก็จ่อยไปนะ แต่อย่างไรก็ตามนะจะปล่อยให้ทรัมป์ใช้อำนาจแบบไม่นะอย่าย่ามใจเลยก็ไม่ได้ก็ต้องติงกันทุกทาง ไอ้ความวุ่นวายที่นะดึงกันไปดึงกันมาเนี่ย ถ้าเป็นเมืองไทยเราอาจจะมองว่ามันไม่ล้ามันล้าหลังไม่ไปไหนสักทีอาจจะเป็นเรื่องเชิงคุณภาพที่พูดคุยกันนะโดยเฉพาะเรื่องนายแบกนางแบกกันทั้งหลายเนี่ยบางทีเรื่องไร้สาระก็มานะแต่อเมริกาก็ไม่ใช่ไม่มีมันก็มีทุกเรื่องนั่นแหละ นะที่จะจ้องทำลายกันนะ แต่ว่าประชาชนเนี่ยเมื่อถึงเวลาเนี่ยเขาเอาสาระว่าเฮ้ย อเมริกาเนี่ย มันต้องทำให้ประเทศมันดูดีที่ จะไปให้ประเทศอื่นอะไรอื่นเนี่ย หรือจะดึงผู้ยากไร้เข้ามาแล้วจะเห็นอกเห็นใจเขามันเป็นเรื่องดีแต่ต้องปกป้องประชาชน ต้องเอาชาติเราให้ยิ่งใหญ่ไว้ก่อนนะ เดโมแครตไบเดนเนี่ยไม่รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังแกทำอะไรมันไม่ได้เรื่องเลยนะวันนี้ยิ่งเราเปรียบเทียบภาพไบเดนสี่ปีกับทรัมป์ในช่วงเวลาเนี่ยเดือนกว่าๆเนี่ยเดือนไม่ถึงด้วยซ้ำมันต่างมากแล้ววันนี้ทรัมป์เป็นไงฮะประกาศนะวันนี้แกขึ้นเครื่องบินนะ Air Force One ข้ามแดนไปที่ลุยเซียนาซึ่งมีการจัดการแข่งขันฟุตบอลนะ เอ็น เอฟ แอล ซึ่งมันใหญ่มากนะ ซูเปอร์โบว์งานนี้แกเป็นผู้นำสหรัฐคนแรกที่ไปซูเปอร์โบว์นะไปร่วมแกบอกไม่ให้มี woke ไม่ให้มีอะไรแล้วนะไอ้พวกผู้ชายไปแข่งกีฬากับผู้หญิงอย่างเงี้ยนะกูจะมีเพศอะไรก็ได้นะเพศหญิงชายแล้วเนี่ยฉันจะเป็นนั่นเป็นหมาเป็นแมวเป็นได้หมดอ่ะนี่คือเนี่ยอย่างเงี้ยคือมันไปสุดโต่ง woke เขาเรียก woke นะ แอล จี บี ที นะเขาก็ไม่ได้ห้าม แต่ถ้าจะเอาเอา แอล จี บี ที เนี่ยไปยัดให้กับเด็กใส่ไปในหลักสูตรเฮ้ยนี่มันทำลายนี่หว่า นะ หรือการจะบอกว่าคนเนี่ยถูกเอารัดเอาเปรียบอย่างนั้นอย่างนี้เสร็จแล้วให้คนเกลียดชาติตัวเอง นะครับถึงเวลามาเอาดึงคนเข้าไปอยู่ในประเทศเสร็จแล้วก็ชักธงต่างชาติบนแผ่นดินอเมริกา อะไรอย่างเงี้ย แล้วเดโมแครตนี่ก็หวังจะได้คะแนนจากพวกนี้ ในรัฐที่ไอ้เดโมแครตครองเนี่ยก็ให้พวกนี้มีสิทธิ์เลือกตั้ง บ้าบอคอแตก ที่สุดคนอเมริกันเนี่ยเขาฟังทรัมป์คุณจะว่าเขาโอ้โหไม่อย่างนั้นเนี่ยคือผมเนี่ยฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผมจับความนะตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทรัมป์มัน make sense มันมีสามัญสำนึกและมันเน้นที่ประโยชน์ของชาติ สิ่งที่ผมจะเตือนพรรคประชาชนก็คือจะ woke จะอะไรจะก้าวหน้าเนี่ยต้องอย่าลืมว่าสังคมสังคมไทยเนี่ย มันไม่ได้ก้าวหน้าตามเรานะ แอล จี บี ที ชนเผ่าอะไรทั้งหลายเนี่ยท่านลงไปคือความก้าวหน้า แต่นะท้ายที่สุดมาแล้วถ้าเป็นคนต่างด้าว เป็นคนที่คิดจะแยกดินแดนถ้าคุณไปเล่นกับคนเหล่านี้ซึ่งคะแนนเสียงมันไม่เท่าไหร่นะ คุณจะเสียจำนวนมาก แล้ววันนี้ นี่คือทางที่เพื่อไทยภูมิใจไทยอนุรักษ์นิยมกำลังขุดบ่อล่อปลาไว้ ระวังให้ดี เราจะแสดงความก้าวหน้าแสดงความเห็นใจต้องอธิบายให้สังคมเข้าใจ แต่ว่าอีกฝั่งเนี่ยเขาจ้องแล้ว เห็นไหมพอ มีกระแสมาว่าเนี่ย พรรคประชาชนเนี่ยเอาใจคนซึ่งผมก็เข้าใจ นะ เพราะว่าคนต่างด้าวทั้งหลายเนี่ยเราให้สิทธิ์ให้อะไรเขาอยู่ในระบบเขาก็เสียภาษีแต่มันก็จะมีข้อจำกัดนะ อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ปัญหาคือ ได้คืบเอาศอกเหมือนกันคนต่างด้าวเนี่ย ไปยืนข้างคนต่างด้าว ธุระก็ไม่ใช่นะ อะไรบางอย่างเนี่ยอย่าเอาออกมาหน้าจนกระทั่งคิดว่าจะฉันนี่แน่ฉันมีความก้าวหน้าอย่างนั้นนี้ อุ๊งอิ๊งออกมาเลยนะเชื่อว่าโค้ชเขาก็บอก ดิฉันเป็นนายกของคนไทยเท่านั้นค่ะ เนี่ย เพราะนั้นจะทำอะไรเนี่ยคิดให้ดีนะ เราก้าวหน้าได้แต่เราจะต้องไม่นะ ก้าวเกินสังคมแล้วก็บางเรื่องเนี่ยไม่ควรจะเอามาเป็นสาระจนทำให้ นะ กลายเป็นว่าเข้ามาอยู่ตรงข้ามกับกระแส ชาตินิยมคือความคลั่งชาติ ใครก็ตามนะที่อยู่ตรงข้ามกับ กระแสชาตินิยมเนี่ย คือไม่ได้เป็นเรื่องของสาระของการปกป้องพลเมืองเนี่ยแล้วจะมีคนไปยุเนี่ยคุณเสร็จนะ แล้วเมืองไทยเนี่ยตะโกนเนี่ยตะโกนในโรงหนังแค่ตะโกนในโรงหนังนะ อยู่ประเทศไม่ได้นะปรีดีฆ่าในหลวง เห็นไหม จริงไม่จริงไม่รู้สังคมไทยแล้วคนไทยคุณภาพมันไม่ถึง มันยังไม่ได้เพราะการจัดตั้งของพวกคุณนี่ต้องลงไปทุกหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดผมบอกย้ำในรายการมาตลอด พรรคประชาชนจะฟังไม่ฟังไม่รู้แต่ว่าต้องบอกเลยนะถ้าคุณยังเล่นอย่างที่ทุกวันนี้ สี่ปีสองสามปีข้างหน้าเนี่ยอย่าหวังจะได้เป็นรัฐบาลนะคุณสู้เขาไม่ได้ คุณสู้เขาไม่ได้แม้จะไม่มีสวก็แล้วเถิด ถ้าไม่ทำงานละเอียดยิบแล้วไม่ระมัดระวังเรื่องทีท่าแล้ว พฤติกรรมส่วนตัวของสสเนี่ยจะไปดูดยาจุดอะไรทั้งหลาย มันต้องไม่ได้ต้องคุยกันในพรรคว่า สำคัญที่สุดต้องเข้มสุดๆจะมีภาพไปควงสาวไปนู่นมานี่อะไรเงี้ยจะต่างชาติหรือคนไทยก็แล้วแต่นะ ประเจิดประเจ้อไม่ได้ไม่ใช่ว่านะ ขึ้นมามีเงินเดือนเดือนแสนแล้วนะทำงานก็สบายสบายเป็นสส ชักจะเริ่มหลงระเริงนะ แล้วท้ายสุดก็ทำตัวให้มันเป็นปัญหานะ ความหวังของพี่น้องประชาชนความหวังของประเทศไทยเนี่ยมันฝากไว้กับพวกคุณพวกคุณมีศักยภาพทำได้ผมเชื่อ แต่งานนี้คุณต้องก้าวข้าม ต้องไม่เอาจุดอ่อนนะ ยื่นไปให้กับอีกฝั่งหนึ่งเขาใช้มาโจมตี แค่ลำพังสู้ด้วยฝีมือด้วยผลงานด้วยความคิดมันก็ลำบากอยู่แล้วแล้ววันนี้การเข้าถึงเนี่ย ภาพคุณจะสวยงามตามโซเชียลมีเดียตามเวทีเล็กๆยังไงก็แล้วแต่หรือว่า นะเวลาถ่ายทอดสดอภิปราย ประชาชนที่ฟังการอภิปรายในสภาเท่าไหร่แล้วไอ้ที่จะไปมีสิทธิ์เลือกตั้งนะกี่คน ประชาชนที่เข้าถึงโซเชียลมีเดียไปฟังมีเวลาไปนั่งฟัง YouTube หรือสามารถจะค้นหามีเงินจ่ายค่าเน็ตเพื่อจะดูย้อนหลังเนี่ยมีกี่คน วิธีการของพวกคุณวันนี้การที่ลงไปเดินกับชาวบ้านนะใช่ แต่มันต้องมีทุกหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัด ถ้าไม่ละเอียดขนาดนั้นคุณจะสู้เขาไม่ได้ เพราะผมนะเชียร์พรรคประชาชน นะอยากให้ประเทศไทยมันเปลี่ยนแปลงเพราะรู้แล้วว่าหวังไว้กับพรรคการเมืองที่เหลือ ยาก นะพรรคใหญ่ๆ มันไปทางนู้นหมดแล้วแล้วไม่มีทางจะกลับมาหรอก เพราะนั้นเป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้เอาสิ่งที่ผมพูดเนี่ยไปพิจารณากันให้ดีนะครับ อย่าโวกจนเกินเหตุ จนกระทั่งไปกระทบ ความคลั่งชาติเมืองไทยเนี่ย คนนะ การศึกษาแบบไทยๆลักษณะสังคมวัฒนธรรมแบบไทยๆแล้วเนี่ย ใครไปปลุกนิดเดียวนะโดยเฉพาะปลุกความคลั่งชาติเนี่ย นะครับระวัง นะครับอะไรที่ฝันฝันไว้อะไรที่วางแผนมาอย่างดีๆมันจะถูกทำลายด้วยคำว่า ทรยศต่อชาติเห็นชาติอื่นดีกว่าชาติตัวเอง ผมรู้ว่าท่านมีเหตุผลแล้วมันไม่ขนาดนั้นหรอก แต่นี่ต้องระวังนะครับโอเคนะครับแล้วเจอกันเป็นช่วงๆสวัสดีครับ